เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2562 เมื่อคืนวานที่ผ่านมากับคดีฆาตกรรม ซึ่งทางสำนักข่าวได้รับรายงานด่วนจากชาวบ้านในละแวกนั้นว่า เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมโหด โดยพันตำรวจโทสัจจานันท์ยศประสิทธิ์ได้นำทีมกองปราบปรามเข้าตรวจพื้นที่เกิดเหตุ ณ หมู่บ้านอินฟินิตี้ มีการพบศพหญิงสาวนอนเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้าน สภาพของศพนั้นมีรอยฟกช้ำหนักบริเวณศีรษะ คาดว่าอาจถูกของแข็งทุบอย่างรุนแรง และสถานที่เกิดเหตุได้มีการพบเชือกกับค้อนที่มีคราบเลือดติดอยู่ ภายหลังทางตำรวจได้ทำการสอบสวนผู้คนในละแวกนั้นที่ผ่านมาณที่เกิดเหตุ จนได้บอกเล่ารูปพรรณสันฐานคนร้ายที่ได้สวมชุดดำใส่หมวกอำพรางครึ่งหน้า ซึ่งทางตำรวจได้ออกหมายประกาศจับคนร้ายแล้ว คาดว่าไม่นานจะจับคนร้ายได้ในเร็ววัน หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะแจ้งให้ทราบในภายหลัง กับดิฉัน ฐาปณี อภิมีมงคลศิริ รายงานด่วนจาก All News
คือมึงต้องการอะไร อย่าเข้ามา ไม่
มึงไม่รู้เลยใช่ไหม มึงฆ่าน้องสาวกูอะ
กูจะไปรู้ได้ไงวะว่าใครน้องสาวมึงอ่ะ อ๋อ มึงจำได้แล้ว สร้อยเส้นเนี้ย น้องสาวมึงอะน่ารักดีนี่หว่า
มึงพูดมากไปแล้ว ทำไมต้องเป็นน้องกู
มึงทำอะไร ทำไมมึงไม่ฆ่ากูให้ตายเลยวะ
ถ้ากูฆ่ามึงตอนนี้มึงก็ไม่เจ็บปวดอะไร แต่ถ้ากูปล่อยมึงไปมึงมีกี่ชีวิต มึงมาตายเพราะมึงอีก
แล้วมึงคิดว่าสิ่งที่มึงทำน่ะ มันต่างจากกูตรงไหนวะ มึงยิงกูสิ มึงยิงกู
มึงทำทำไม กูไม่เหลือใครแล้ว
มึงยิงกูเลย มึงยิงกูดิ มึงยิงกูเลย